ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูสับ วัตถุดิบของเราก็มีนี่นะคะ หน่อไม้ดองต้มก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็มีใบกะเพราใบมะกรูดพริกสด พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็หมูบด กระทะแห้งแล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป รอให้น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนแล้วใส่พริกแกงลงไป1ช้อน 1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราทำให้คนแก่ทานด้วย เราก็เลยไม่ทำเผ็ดมาก นี่ผัดพริกแกงต่อไปให้หอม พริกแกงหอมแล้วใส่น้ำปลาลงไป ราดขอบกระทะเลยค่ะ ใส่หมูบดลงไป เฮ้ย นี่แหละ หอมของจริงค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผงนัว ครึ่งช้อนชา น้ำตาล ครึ่งช้อนชา ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง อีกนิดนึง ผัดให้เข้ากัน ผัดหมูต่อไปให้สุก หมูสุกแล้ว ใส่หน่อไม้ลงไป ชิมค่ะ อร่อย เราก็จะใส่พริกซอยลงไป ใบมะกรูด ใบกะเพรา เสร็จแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูสับนะคะ นี่เสร็จแล้ว จัดเสิร์ฟใส่จาน เสร็จแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูสับ